ครับมานะครับผมวันนี้ก็จะมีคำถามนะครับมาถามแอดมินแพรนะเออแอดมินแพรชอบเครื่องจักรของวันจินตัวไหนมากที่สุดครับเครื่องดัดมีดอัตโนมัติ ที เอส ดี แปดหกศูนย์ กับเครื่องตัดกระดาษม้วน ซี เอ็ม หนึ่งพันสี่
ซี เอ็ม พันสี่
ซี เอ็ม หนึ่งพันสี่ กับเครื่องลามิเนตกึ่งอัตโนมัติ เอส เอ เอฟ เอ็ม เจ็ดสองศูนย์สี่
ซี เอ็ม พันสี่
ซี เอ็ม หนึ่งพันสี่ กับเครื่องลามิเนตหน้าต่างอัตโนมัติ เอฟ เอ็ม หนึ่งพันแปด หนึ่งพันแปดสิบ
เอฟ เอ็ม พันแปดสิบ
เอฟ เอ็ม หนึ่งพันแปดสิบ กับเครื่องสกรีนอัตโนมัติ เอฟ บี หนึ่งศูนย์สองศูนย์
เอฟ เอ็ม พันแปดสิบ
เอฟ เอ็ม หนึ่งพันแปดสิบ กับเครื่องปั๊มไดคัต แอล เอช หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ดี
แอล เอช หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ดี
แล้ว แอล เอช หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ดี กับเครื่องปะกล่องพร้อมตรวจสอบคุณภาพงานพิมพ์ เอฟ จี หกห้าศูนย์ เจ พี
เอฟ จี หกห้าศูนย์ เจ พี
เอฟ จี หกห้าศูนย์ เจ พี กับเครื่องปั๊มทองเคและโฮโลแกรมอัตโนมัติ แอล เอช หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ เอช
เอฟ จี หกห้าศูนย์ เจ พี
เอฟ จี หกห้าศูนย์ เจ พี กับเครื่องตรวจงานพร้อมปะกล่อง เอฟ จี แปดร้อย
เอฟ จี หกห้าศูนย์ เจ พี
เอฟ จี หกห้าศูนย์ เจ พี กับเครื่องปะกล่องเกี่ยวก้น เอฟ เอช เอช แปดร้อย เอ จี
เอฟ จี หกห้าศูนย์ เจ พี
ทำไมถึงได้ชอบตัว เอฟ จี หกห้าศูนย์ เจ พี ครับ
อืม เพราะว่ามันตรวจสอบคุณภาพงานพิมพ์กับปักกล่องในเวลาเดียวกันได้โดยไม่ต้องรอ
อ
อืม
ื
แล้วก็เมื่อเกิดปัญหามันก็แยกออกได้ทันที
ม อืม
อืม
ตัวนี้เห็นว่ายอดขายดีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมโอเคครับผม
โอเค